สวัสดีค่ะโค้ชแพรมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
วันนี้มาแบบชมพูชมพูวันนี้มาแบบชมพูชมพูไม่มีใดควานคนกำลังเฮง
ดีไปหมด
ขออนุญาตแชร์ตัวสักครู่นะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์ไม่ใช่ดิใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้
ปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอ่ะขอเช็คเสียงตัวเองก่อนนะขอเช็คเสียงตัวเองก่อนนะ
แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
มันน่าเซ็งอ่ะขอเช็คเสียงตัวเองก่อนนะขอเช็คเสียงตัวเองก่อนนะ โอเคเสียงชัดมากเลยวันนี้
เขา
วันนี้เสียงดังมากโอเคค่ะขอบคุณจากวัน confirm
เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวไม่ให้กินโป้นะ กินโป้
โอเคค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโค้ชแพรนะจ๊ะโค้ชแพรนะจ๊ะใครมาใหม่ไม่ต้องสงสัยนะคะเดี๋ยวก็รู้จักกันเอง
ไปดูรถไฟดิ รถไฟ
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย
รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา
เบิกบานใจมีสุขนานๆด้วยการลุกขึ้นมา
โอเคค่ะสวัสดีกันตอนช่วง
จุ๊ จุ๊
2 ทุ่ม
จุ๊
ชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเฮงวันนี้มาแบบชมพูชมพูมาแบบ หวาน
มาถูกทางทำ
<laughs> น้องเหมียวอย่าเข้ากล้อง
ทุกเจ็บปวดเสียใจ
ร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอ่ะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตแชร์ตัวเองอีกสักครู่นะคะ
ชะตาขาขึ้นชีวิต
ขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อยได้ของเล่นมาใหม่ คนกำลังเฮง ดีไปหมดสดชมพูชมพูวันนี้หวานหวานมาหวานมาก
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจเลย
ร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ โค้ชแพ้ได้ของเล่นมาใหม่นะคะก็เลยขอเล่นหน่อยนิดนึง
แล้วเมื่อไรจะมี เขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่ง
มาใครกำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ต้องฟังเลยค่ะต้องฟังโค้ชแพรเลยค่ะใครกำลังมีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะที่แบบว่าหาทางออกไม่ได้เลยโค้ชทำยังไงดีทำอย่างไรถึงจะหาทางออกแบบทางออกจากตรงนี้ได้ทำยังไงแบบว่าอุ้ยทำไมมีชีวิตมันมีแต่ปัญหา
หมดยังลูก หมดยัง ไหนดูดิ ปากเป็นไรอ่ะ
ลองฟังดูค่ะเนาะว่า
ปากเป็นไร
ลองฟังดูเพราะว่าโค้ชแพรได้เรียนรู้จากแม่ครูสิตาแล้ว
อืมไม่เป็นปาก
เฮ้ยจริงๆอะปัญหาเราอะมันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรใหญ่มากมายเลยแต่แค่เราคิดไปเองแค่นั้นเอง มาใครกำลังมีปัญหาเศร้าใจหมองใจโอ้ยไม่รู้จะหาทางออกได้ยังไงเนาะมาค่ะมาฟัง มาแชร์ประสบการณ์จากการที่โค้ชแพรได้เรียนรู้จากครูสิตานะคะหรือแม่สิตาของเรานี่เองเนาะแล้วแต่ว่าใครจะเรียกยังไงเนาะ โค้ชแพรก็จะชอบเรียกว่าเป็นแม่สิตานะคะเพราะว่า โค้ชแพรได้ ก็คือจงรักภักดีเหมือนแม่คนหนึ่งเนาะเขาก็ให้ชีวิตใหม่เราเนาะโอเคไหม ขอให้สมหวัง ความไม่ได้ปีใหญ่เป็นปีของเรา อ่ะโอเคขออนุญาตเช็คเสียงกับภาพอีกสักรอบหนึ่งเนาะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้
มือปากนี้ ปากเหรอ
ชัดเจนค่ะเสียงรินน้ำ
โอเคขออนุญาตเช็คเสียงกับภาพอีกสักรอบ
โอเคค่ะชัดเจนชัดแจ๋ว
ปีตลอดไป
มา สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายกันได้นะคะโค้ชแพรมาถึงวันที่10แล้ววันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์กันถึงวันที่10แล้วจากการที่เราได้เรียนรู้จากแม่ครูสิตามาเนาะจากที่เราได้เรียนรู้จากแม่ครูสิตามาไม่ต้องสงสัยนะคะโค้ชแพรเองโค้ชแพรเองค่ะเนาะ เรามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแชร์กันออกไปนะคะเนาะสวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีคนใหม่ที่อยู่ตรงนี้แล้วก็สวัสดีทุกคนที่มาย้อนหลังนะคะ มาแชร์ประสบการณ์กันเลยเริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหมโอเคพร้อมยัง <laughs> โค้ชแพรถามโค้ชแพรก่อนไหมพร้อมยังโอเคค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยนะจ๊ะสวัสดีอย่างเป็นทางการเลย สวัสดีพี่ประยัดนะคะสวัสดีค่ะ เนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเข้ามาแชร์ประสบการณ์ด้วยกัน สวัสดีค่ะโค้ชแพรนะคะเป็นลูกศิษย์แม่สิตาค่ะเป็นลูกศิษย์แม่สิตานะคะหรือว่าครูสิตาเนาะ
เสียงดัง
ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตหรือว่าพรสวรรค์ปั้นเองได้แล้วแต่ว่าใครจะเรียกยังไงเลยเพราะว่าแพรเปลี่ยนชีวิตหรือเปลี่ยนแนวคิดมาจากการที่แพรเรียนรู้จากแม่ครูสิตาค่ะแต่ก่อนแพรก็เป็นคนที่โอ้ยตามหาความสำเร็จเหมือนกันค่ะเป็นคนที่เพิ่งเรียนจบเนาะเพิ่งเรียนจบได้แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เราต้องเริ่มยังไงต่ออะเรารู้ว่าเราต้องทำงานต่อแต่ว่าในจิตใจของเราอะเราอะจะทำงานประจำแต่พอได้มาโดนช่วงโควิดค่ะรอบแรกแล้วรู้สึกว่า
นั่งลง มานี่
มันไม่มั่นคงแล้ว
มานั่ง
พอมาเจอสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้แล้วมันทำให้เราได้พักงานไปประมาณ 3-4 เดือนแล้วไม่มีรายได้เข้ามาเลยถ้าเรายัง
มานี่
ทำงานประจำมันยังมั่นคงอยู่ไหม เราถามกับตัวเองพอเรามาเจองี้ แล้ว ชีวิตมันเปลี่ยนอะพอเรามาเจอจุดที่ว่าโควิดเข้ามา แล้วเราไม่มีรายได้ และตอนนั้นคือเราไม่รู้เลยว่าเราจะทำยังไงต่อ จนได้มาเจอครูสิตาค่ะ ได้เปลี่ยนแนวคิดเรา
ไปพี่มา
ว่าทุกอย่างเป็นไปได้แค่เราเปลี่ยนแนวคิดใหม่
ไป
จนทุกวันนี้ค่ะแพรได้เปลี่ยนแนวคิดใหม่ว่าทุกวันนี้คือแบบอะไรอะไรก็เป็นไปได้ง่ายๆแบบสบายๆมาก ทุกวันนี้คือ อย่างเกษตรต้องพูดอย่างนี้เลยว่าอย่างเกษตรความสุขนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะว่ามีเหลือล้นมากๆล้นจนแบบ มีเยอะมากๆเลยค่ะสิ่งแรกที่เราได้จากการเรียนรู้เลยคือความสุขและการที่เราจะรักตัวเองถูกต้องไหมใครที่ได้เรียนจากแม่ครูสิตาจะรู้เลยค่ะสิ่งแรกที่เราได้เลยคือความสุขและก็สุขภาพกลับคืนมา นอกนั้นก็ จากการที่เราเรียนรู้ถ้าเราลงมือทำจริงๆเราจะได้ค่ะเราจะได้ในสิ่งที่เราลงมือทำ จริงๆความรู้สึกจริงๆวันนี้เดินทางมาถึงเดย์ที่11แล้ว วันนี้เดินมาทาง <laughs> ครึ่งทางแล้ว ค่ะกับเดย์ที่11วิธีที่เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้มันเป็นโอกาสได้อย่างไรหรือ 5เทคนิคที่เราจะแบบออกจากปัญหาตรงเนี้ยตอนเนี้ยเรามีปัญหาอะไรอยู่เราจะออกจากปัญหาอย่างนั้นได้ยังไงโค้ชแพรแต่ก่อนเป็นคนนึงค่ะที่แบบว่าพอเจอปัญหาแล้วตัน
นั่ง
ตันค่ะสมองตันตื้อไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไง ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้จากแม่ครูสิตาเราก็จะหาทางออกแบบเดิมๆแล้วเราก็เจอแต่สิ่งเดิมๆพอเราได้เรียนเราได้เรียนแล้วประสบการณ์ แต่ก่อนประสบการณ์ของแพรจะบอกเลยว่าโคตรเลวร้าย แพรจะบอกกับตัวเองว่าแม่งอะไรอะไรก็ไม่ดีเลยทุกอย่างแม่งเลวร้ายหมดเลยแต่พอได้มาเรียนรู้แล้ว ประสบการณ์คือบทเรียน ตอนนี้แพรคิดอย่างเดียวเลยว่าประสบการณ์ตอนนี้มันไม่ว่าจะดีหรือจะร้ายมันสอนให้เราโตขึ้น ตอนนี้มันสอนให้เราโตขึ้นไม่ว่าสถานการณ์เหตุการณ์อะไรก็ช่างตอนนี้มันสอนให้เราโตขึ้นให้เราเข้มแข็งขึ้นถูกต้องไหม พอเรารู้แล้วว่าทางนี้มันไปแล้วมันไม่โอเค
อย่าทำ
เราจะไม่กลับไปทำอีก ทางนี้ไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเรารู้แล้วว่า ทำแบบนี้มันผิดเราก็จะไม่ทำถูกต้องป่ะ แล้วทีเนี้ยแค่เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ แค่เราเปลี่ยนมุมมองใหม่ แค่เราเปลี่ยนมุมมองว่าจากที่มันเลวร้ายเปลี่ยนมาเป็นใหม่ว่าเฮ้ยทุกอย่างแม่งเกิดขึ้นดีมากเสมอตอนเนี้ยกำลังสร้างเอ้ยบอกตัวเองว่าตอนนี้กูกำลังสร้างอยู่ฉันกำลังสร้างอยู่แพรกำลังสร้างอยู่ไม่ว่าจะเรียกตัวเองยังไงก็ช่างเอาที่ตัวเองสบายใจแล้วก็ไม่ฝืน เอาเป็นตัวของตัวเองออกมาเลยโอเคไหม แล้วทีเนี้ยพอเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ เหมือน ฝั่งหนึ่งเป็นทะเล
หมดแล้วเหรอ
ฝั่งหนึ่งเป็นภูเขาถ้าคุณยืนอยู่ตรงมองเห็นแต่ภูเขาอย่างเดียวถ้าคุณไม่เปลี่ยนมุมมองคุณก็จะไม่เจอทะเล ถูกต้องไหม โอเคป่ะ
เหลือป่ะ
นี่แหละค่ะเหมือนทฤษฎีเดียวกันที่ถ้าคุณมองแต่
อย่าเล่นแบบนั้น
ปัญหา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  คุณก็จะไม่มองเห็นโอกาส เพราะคุณจะไปจ้องอยู่กับปัญหาโอเคไหม พอเราเปลี่ยนมุมมองใหม่เราจะคิดได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้เลวร้ายเหมือนที่เราคิดเลย5เทคนิคนี้ค่ะเป็นการออกจากปัญหาได้ง่ายๆมากๆที่แพรได้เรียนรู้จากครูสิตาแล้วเอามาทำจริงๆคนประสบความสำเร็จ เขาเจอปัญหาไหมเขาเจอค่ะ แต่เขาคิดอย่างเดียวเลยค่ะว่า <laughs> เนาะเขาคิดอย่างเดียวเลยค่ะว่าเขา เจอปัญหา คือบทเรียน แต่อุปสรรคที่เข้ามาเขาจะ ไม่ล้มเหลวเลยเพราะเขาไม่เคยล้มเลิก โอเคไหม ล้มเหลวได้แต่อย่าล้มเลิก ถ้าเราล้มเลิกแสดงว่าเราแพ้เลย
อ้อนออกไปตีมันสิ
แสดงว่าเราแพ้เลยเราล้มเหลวไปเลยถ้าเราล้มเลิกถูกต้องไหม
ไปตีมัน เอาตีมัน ตี
พอเราเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าทุกอย่างที่มันเข้ามา
ตีมันเร็ว ตีมัน
อาจจะเจออุปสรรคบ้างเฮ้ยมันเป็นบทเรียนของเราเว้ย
ไป ตีมัน
เราจะได้มี story ไงเวลาที่เราสำเร็จเราจะได้แบบว่ามี story ว่าเฮ้ยเราผ่านจุดนี้มาแล้วเราสามารถบอกต่อกับคนอื่นได้ว่าตรงนี้ที่เราผ่านมาเส้นทางนี้ที่เราผ่านมา
เอามา
มัน เส้นทางนี้ที่เราผ่านมามันทำให้
เช็ดปาก
มันไม่ประสบความสำเร็จนะเราสามารถพูดได้เพราะมันเรามาจากประสบการณ์ตัวเราถูกต้องปะ
เจ็บปะ อ้อนเจ็บปะ เนี่ยเจ็บปะ
มันมาจากประสบการณ์ตัวเรา
เจ็บไหม
เราสามารถพูดได้
เจ็บปะ
สิ่งแรกเลยค่ะที่ทุกคน
กินยาเนาะ
เจอปัญหาถามว่าเจอปัญหาไหมเจอทุกคนแหละปัญหาแต่อยู่ตรงที่ว่าปัญหานั้นมันเป็นปัญหาเทียมหรือปัญหาแท้ ปัญหานั้น เราต้องคิดและไต่ตรองก่อนว่าสิ่งหนึ่งเลยข้อที่หนึ่งเลยนะเรา ต้องรู้จุดเกิดของปัญหานั้นว่าปัญหานั้นเกิดมาจากอะไร เราต้องรู้ตัวเราว่าปัญหานั้นเกิดมาจากอะไร โอเคไหม เรา ต้องมี
เอาหมด
การคิดและไต่ตรองก่อนว่าปัญหาที่เราเกิดขึ้นเกิดมาเพราะอะไร เอาปัญหาเบสิกของทุกคนเลยปัญหาเรื่องการเงิน ถูกต้องไหม
หมดยัง
ทุกคนจะมีเรื่องปัญหาการเงินเป็นลำดับหนึ่ง
ไม่
มันหมด
มากๆเหมือนโค้ชแพรแต่ก่อนก็มีค่ะปัญหาการเงินอันดับหนึ่งเงินไม่พอใช้บ้างแหละ
มันหมด
อุ๊ยชักหน้าไม่ถึงหลังบ้างแหละ เงินหมดเงินมาหมดก่อนที่ จะทำอะไรทุกอย่างต้องมีแบบค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ถูกต้องไหมทุกคนจะมีปัญหานี้หมดโค้ชแพรเคยทะเลาะกับแฟนด้วยซ้ำเรื่องการเงิน เรื่องเงินนี่แหละแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะกันที่ว่า เรื่องใหญ่โตแต่เราสามารถไต่ตองเราคิดและไต่ตองได้ว่าเงินทุกวันนี้ที่เราไม่พอใช้เพราะอะไร ทำงานหน้าเดียวหรือเปล่า ทำงานหน้าเดียวอยู่หรือเปล่า รายจ่ายเยอะกว่ารายได้หรือเปล่า โค้ชแพรจะคิดละค่ะโค้ชแพรจะคิดและไต่ตองเลยว่าเฮ้ยรายได้ของเราสองคนอะเท่าไหร่ต่อเดือนและรายจ่ายของเราสองคนอะต่อเดือนเท่าไหร่ อ่ะโอเคถ้ารายจ่ายมันเยอะกว่ารายได้ เราทำงานเพิ่มไหม หาช่องทางอื่นเพิ่มไหม ตัดค่าใช้จ่ายอะไรที่มันไม่ ประจำเป็นลงไหม ถูกต้องป่ะพอทีนี้พอเราตัดไป ปัญหาที่เกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความรัก อุปสรรคทุกอย่างสุขภาพ มันอยู่ที่เราหรือเปล่า
มันหมด
อ่ะพอเรารู้แล้วคิดไต่ตองแล้วพอเราค
หมดยัง หมดิแย่
ดว่า ปัญหาที่เราเกิดมาจากอะไร
หมดแย่
หมดดี
เราจะรู้เลยค่ะว่าปัญหาที่มันเกิดมาจากอะไรจิตใต้สำนึกของเราจะคิดทันทีเลยว่าเงินไม่พอใช้เพราะ
อ่ะกอดหน่อย
รายจ่ายมันเยอะกว่ารายได้ไง ถูกต้องไหมอ่ะพอคิดได้อย่างนี้ว่าแล้วทำยังไงล่ะแล้วจะทำอย่างไรล่ะให้เงิน
จ
รายได้เรามันเยอะกว่ารายจ่าย
ี จี
ไหน
ก็ต้องหาช่องทางการเงินเพิ่มช่องทางการไหลของเงินเพิ่มถ้าทำงานหน้าเดียวแล้วมันไม่พอใช้
จีแล้วมันหลับแล้ว หลับแล้ว
เพิ่มไหม เพิ่มงานไหม
ตรงนี้
อ่ะถูกต้องป่ะ
ขวา
เพิ่มงานอ่ะเพิ่มรายได้เสริมไหมหาอะไรมาขายเพิ่มไหม อ่ะ ก็ต้องดูตัวเองด้วยว่าไหวไหม โอเคไหมเหมือนโค้ชแพรมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ก่อน ปัญหาเรื่องสุขภาพผิวหน้าผิวกายทุกอย่างหมองคล้ำหมดเพราะโค้ชแพรรู้ว่าโค้ชแพร ไม่ได้บำรุงตัวเองไม่ได้กินอาหารเสริมไม่ได้กิน
ไม่ตีไม่
อาหารที่มันเกี่ยวกับสุขภาพ นอนดึก ทำให้ร่างกายโทรม ทุกอย่างเรารู้ค่ะปัญหามันเกิดมาจากอะไรแต่เราอยู่ที่เราทำค่ะว่าเราจะทำเหมือนเดิมหรือเราจะเปลี่ยนไปแค่นั้นเองเราจะเปลี่ยนแนวคิดหรือเราจะเปลี่ยนวิธีการทำใหม่หรือเปล่า พอเรารู้แล้วค่ะว่าปัญหานั้นเกิดมาจากอะไร แล้วเราก็เลยต้องรู้ว่าปัญหานั้น เป็นปัญหาเทียมหรือมันเป็นปัญหาแท้ปัญหาเทียมคืออะไรปัญหาเทียมคือปัญหาที่
มันหมด
หมดยัง
เราแก้ได้ ปัญหาแท้คือปัญหาอะไรคือปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ คือปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ เรารู้ว่าปัญหานั้น
อร่อย อร่อยมากๆเลย
เราแก้ได้ โอเคเรายอมรับผิดค่ะ
อร่อยมากๆเลย
เรายอมรับผิดโอเคฉันยอมรับผิดว่าฉันหาเงินได้แค่ทางเดียวตอนนี้ฉันหาเงินแค่ทางเดียวเราต้องยอมรับผิดแล้วเราแก้ไขใหม่ค่ะว่า โอเคฉันจะหางานเพิ่มหรือฉันจะหาช่องทางเพิ่ม เห็นไหมปัญหามันไม่ได้ใหญ่เลยค่ะแค่เราคิดมันไปเอง พอเราหาช่องทางเพิ่ม เราจะไม่โทษใคร เราจะหยุดโทษคนอื่น เรามักจะโทษนั่นโทษนี่เฮ้ยเงินไม่พอใช้เฮ้ยเพราะว่าเธอแหละใช้เงินเยอะเพราะว่าเธอแหละใช้เงินแบบฟุ่มเฟือย เราจะโทษคนอื่นเสมอ เราจะโทษคนอื่นเสมอถูกต้องปะเราจะหาเหตุผลมา support ตัวเอง เราจะหาเหตุผลมา support ความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ยกูไม่ผิด สังเกตอารมณ์ตัวเองนะสังเกตนะ พอเรารู้แล้วว่าเหตุผลมันเกิดมาจากเรา เราหยุดเลยค่ะเราหยุดโทษตัวเองแล้วเรายอมรับผิดเหมือนเราขึ้นศาลอะถ้าเราแบบว่ายอมรับอะมันก็จะลดโทษกึ่งหนึ่งถูกต้องปะ เราก็แค่ยอมรับค่ะแล้วก็หยุดโทษหยุดโวยวาย กลับมาที่ตัวเอง ดึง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 สติแล้วกลับมาที่ตัวเองว่า ปัญหามันขึ้นอยู่ที่การกระทำของเรา ถูกต้องไหม ปัญหาขึ้นอยู่ที่การกระทำของเรา เงินไม่พอใช้หาเงินเพิ่ม ทำงานหน้าเดียวแล้วเงินไม่พอใช้ทำเพิ่ม ทำตรงนี้แล้วเงินไม่พอใช้ทำเพิ่มเข้าไปอีก ถูกต้องปะ เราต้องหาพอเรารู้วิธีการพอเรารู้แนวคิดของเราแล้วเราไต่ตองคิดทุกอย่างแล้ว
หมดยัง
ว่าปัญหาเนี้ยแม่งมันเป็นปัญหาเทียมเว้ยกูแก้ได้แก้ง่ายง่ายสบายสบายมากและสิ่งที่ทำต่อไปคือข้อ3คุณต้องตั้งเป้าหมายค่ะ
เอาหมดแยมาก หยดปะ
ตั้งเป้าหมายใหม่เลยว่าโฟกัสแต่เป้าหมายไม่ต้องไปโฟกัสปัญหา
มากมาก มาก
คนที่กำลั
อะไร
งโฟกัสที่ปัญหาตอนนี้จะมีแต่ปัญหาเข้ามาแต่ตอนนี้ถ้าคุณโฟกัสที่เป้าหมาย
แกะมาดิ แกะ
เรามีแนวคิดใหม่แล้ว เรามีแนวคิดใหม่แล้วแนวคิดนั้นก็คือการที่เราจะหารายได้เพิ่มถูกต้องไหมเราก็ต้องไปโฟกัสค่ะว่าเป้าหมายของเราวันนี้ เป้าหมายของเราวันนี้เดือนนี้3เดือนนี้ปีนี้ เราตั้งเป้าหมายยังไงเดือนนี้มีเงินเก็บ 10,000 มีเงินเก็บ 50,000 มีเงินเก็บ 100,000 คุณตั้งเป้าแล้วโฟกัสมันค่ะโฟกัสแต่เป้าหมายของเรา
เออ แกะมา แกะมา
โฟกัสเลยค่ะว่ามีเงินเก็บมีเงินเก็บมีเงินเก็บแล้วเราจะไม่เห็นปัญหามันเลย
แกะไหม
เราจะโฟกัสแต่เป้าหมายเราจะดึงดูดแต่สิ่งที่เราปรารถนาคือเราสิ่งที่เราคิดก็คือเป้าหมายของเรา
แกะได้ไหม
แล้วเราก็ลงมือทำด้วยความสุขความสนุกลงมือทำ ในสิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้และสิ่งข้อที่4ค่ะจะเป็นแรงผลักดันพลังของเราก็คือการที่เราหาไอดอลคนสำเร็จค่ะ เราอยากเป็นแบบไหน เหมือนโค้ชแพรขายออนไลน์แม่สิตาขายออนไลน์แม่สิตาเป็นมหาเทพออนไลน์โอเคค่ะแพรดูเป้าหมายของแพรค่ะแม่สิตาทำได้กูก็ทำได้ เรามองจุดแรกจุดเดียวกันที่แม่สิตาเดินเราจะไม่ดู จุด ผลลัพธ์ที่แม่สิตามีตอนนี้แต่ฉันเชื่อว่าฉันทำได้ เชื่อตัวเองไปเลยว่าเราทำได้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้มีคนคนหนึ่งทำได้เราทำได้ทำไมมีครบ32เหมือนกันหมด ถ้าเรามีแนวคิดเดียวกันกับเขายังไงเราก็ทำได้ เราคิดค่ะเราหาที่ปรึกษาใหม่ๆเราหาที่ปรึกษาใหม่ๆก็คือกัลยาณมิตรที่ดี คนที่อยู่ในเพจนี้สามารถ แอดเพื่อนได้เลยค่ะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีทุกคน เพราะว่า เรา จะได้มีพลังในการลงมือทำถ้าเราเอาปัญหานี้ไปถามคนคนเดิมเราจะได้คำตอบเดิมคือ อะไรอ่ะเราก็จะได้คำตอบเดิมๆค่ะว่าเฮ้ยมึงก็ ไม่ทำไม่ได้หรอกถูกต้องปะ คนเดิมๆเขาจะพูดว่าเฮ้ยมึงทำไม่ได้หรอกเฮ้ยมึงอย่าใฝ่สูง เฮ้ยมึงจะมีเงินเก็บได้ไงมึงมีหนี้อยู่ มึงจะสำเร็จได้ไงมึงมีหนี้อยู่ เนี่ยเวลาที่เราถามคำถามกับคนเดิมๆมันจะได้คำตอบเดิมๆเพราะเขาเอาความรู้สึกของเขามาบอกเราเพราะเขาเอาประสบการณ์ของเขามาบอกเราแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป้าหมายใหม่เปลี่ยนเพื่อนใหม่เปลี่ยนกัลยาณมิตรใหม่เปลี่ยนเป้า ที่ปรึกษาใหม่ ให้กับเรา คนที่เขาทำได้เขาจะบอกว่าเราทำได้แม่อีกนิดเดียว พี่พยักรู้ใจดีโอเคค่ะ เนาะ เราจะรู้ค่ะเราจะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ถ้าเราปรึกษากับคนที่เขาทำได้เขาจะบอกเลยว่าเขาเป็นไปได้ถ้าเราปรึกษากับคนที่มีกัลยาณมิตรที่ดี เขาจะบอกว่าเฮ้ยมึงทำได้ยังไงก็ทำได้ พอเรารู้แล้วอะว่าเราทำได้เราเปลี่ยนใหม่ค่ะเราเปลี่ยนการลงมือทำใหม่เราเปลี่ยนบุคลิกใหม่เราเปลี่ยนแนวคิดวิธีการใหม่หมดแล้ว เรา ข้อ5เลยนะข้อ5เลยค่ะเราต้องเปลี่ยนแปลงการลงมือทำใหม่ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์เดิม เราก็ต้องทำแบบเดิมแต่ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์ใหม่เราก็ต้องทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำถูกต้องป่ะโค้ชแพรรู้เลยค่ะว่าการที่เราลงมือทำอะไรใหม่ๆเราจะได้ผลลัพธ์ใหม่ เหมือนที่โค้ชแพรทำอยู่ตอนนี้ โอ้ยผลลัพธ์ใหม่เยอะแยะมากมายเลยค่ะการที่โค้ชแพรได้ลงมือทำอะไรทุกอย่างนี้ก็คือการที่เราได้รู้ศักยภาพตัวเองว่าเฮ้ยมึงมีศักยภาพมาก
อาหารแมวมี
มากกว่าที่ตัวเองคิดด้วยซ้ำ ไม่คิดที่จะแบบมาไลฟ์สดแล้วแบบพูดเก่งได้ขนาดนี้บอกเลย เพราะอะไรเพราะเราที่เราฝึกฝนเราลงมือทำอะไรในสิ่งที่เราไม่เคยทำไง โอเคไหม ถ้าลงมือทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำแล้วอ่ะผลลัพธ์ใหม่ๆมันจะเข้ามาคนใหม่ๆจะเข้ามา เพื่อนดีๆจะเข้ามางานดีๆจะเข้ามาความรู้สึกดีๆจะเข้ามาและการที่เราเรียนรู้และพัฒนาเราจะเก่งขึ้น โอเคไหมคะปัญหาสามารถ คิดแค่ว่าเดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคิดแค่นี้แหละค่ะเดี๋ยวมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเราโฟกัสถึงแต่เป้าหมายของเราอย่างนั้นแค่นั้นพอ ตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเข้ามาหาเราเฉลิมฉลองไปเลยค่ะว่ากำลังมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา
หมดยัง
โอเคไหมคะแหมขอบคุณพี่วิยัตมากเลยค่ะ <laughs> นั่ง
เหมียว
ชมโค้ชจนจบเลยอ่ะ
เหมียว
โค้ชฝากไว้ด้วยนะคะใครมาใหม่เนาะ
เหมียว
ที่ไม่รู้เกี่ยวกับ
เหมียว
ไม่รู้ว่าโค้ชพูดถึงอะไร
เหมียว
โค้ชแนะนำให้ไป
เหมียว
ศึกษาเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด
เหมี
ดูภาพยนตร์
ยว
The Secret ก็ได้ค่ะ
เหมียว
หรือไม่งั้นก็ดูคลิปนิวรอนค่ะเกี่ยวกับเครือข่ายสมอง ที่ทำไมคนประสบความสำเร็จเขาถึงประสบความสำเร็จได้แบบพุ่งกระฉูดขนาดนั้น คลิปนิวรอนเคยออกข่าวช่อง3ค่ะเนาะ
มันกัดจริง มันแมวกัด
แล้วก็แพรได้เรียนรู้จากแม่ครูสิตาค่ะคือเป็นโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งของครูสิตานะคะเป็นมหากาพย์21วันโอเคค่ะเนาะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะเรื่องราวดีๆแชร์ออกไปค่ะเพราะว่ามีหลายๆคนที่รอเราไปช่วยอยู่เนาะ โค้ชเชื่อค่ะว่าการที่โค้ชได้ออกมาแชร์และแบ่งปันประสบการณ์ของโค้ชโค้ชรู้เลยค่ะว่าจะมีคนเปลี่ยนแปลงเพราะคลิปโค้ชไปอีกเป็นล้านๆคลิป
ฉีกตีน
ขอบคุณ
เดี๋ยว
มา จบแล้วค่ะจบแล้ว ขอให้รวยง่ายไปแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าเจอกันนะคะ พรุ่งนี้มาเจอกันนะคะพี่ประยัดพรุ่งนี้เจอกัน <laughs> ตอนเช้าๆประมาณ6ประมาณ8 โมงโอเคไหม ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณที่ชมโค้ชด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ชีวิตสุดปัง